สวัสดีค่ะ ช่องแม่บีปลูกผักนะคะ วันนี้บีจะมาดูแปลงผักกันค่ะ เมื่อคืนมีทั้งฝนมีทั้งพายุเลยนะคะ มาดูผักกันค่ะว่ามีความเสียหายกันไหม เมื่อคืนฝนตกหนักค่ะ ต้นขึ้นช่าย แล้วก็เป็นกล้าของต้นแมงลักนะคะ ช่วงนี้ต้นหญ้าขึ้นเยอะมากค่ะ บีไม่ค่อยมีเวลามาถอนหญ้าในแปลงผัก อันนี้เป็นต้นกล้าของกะหล่ำปมม่วงค่ะ นางยังปลอดภัยอยู่นะคะ ยังไม่มีอะไรเสียหาย แล้วก็จะมีกล้าของ แมงลักค่ะ เยอะมากเลย บีได้โรยเมล็ดเอาไว้ ผักเป็ดญี่ปุ่น หญ้าขึ้นเพียบเลย บีชอบเอาเมล็ดแก่ๆของเขาโรยเอาไว้ค่ะ แล้วทีนี้เขาก็เกิดเยอะ เกิดเยอะมากๆ อันนี้คือต้นแม่ของเขานะคะ ต้นแมงลัก ตัดหลายรอบมากๆ ทำสระก็หลายรอบแล้วค่ะต้นนี้ กวางตุ้งใหญ่มากๆ ทำกับข้าวได้แล้ว ไม่มีความเสียหายค่ะ ทั้งฝนทั้งลมมาแบบแรงมากๆ ตอนนี้ก็ทยอยเก็บไปทำกับข้าวได้แล้วนะคะ โตเร็วมากๆเลยค่ะ ฝั่งนู้นเป็นที่เลี้ยงผักปลากัดของน้องบิ๊ก ตอนแรกกะว่าปลูกอย่างละนิดอย่างละหน่อย พอโรยเมล็ดเอาไว้ พอโตขึ้นมาก็เยอะเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวก็กินไม่ทัน ดงกะเพราค่ะ เริ่มเป็นเมล็ดแก่แล้วนะคะ กะเพรานี่เกิดง่ายมากๆค่ะ แค่โรยเมล็ดแก่ๆแบบนี้ค่ะ เขาก็เกิด เดี๋ยวก็เอาไปโรยที่ดงกะเพราค่ะ โรยเอาไว้เดี๋ยวเขาก็เกิดค่ะ ไม่ต้องไปอะไรมากมาย พริกค่ะ พริก ติดดอกติดผลติดเยอะมาก ไม่ต้องซื้อค่ะพริก ช่วงนี้พืชผักแพงมากๆ ในถังสีนี้บีได้ทดลองเพาะเมล็ด แตงไทยเอาไว้ค่ะ วันนั้นไปสวนคุณตามาแล้วก็ได้แตงไทยมากิน แล้วก็ลองเอาเมล็ด ฝังเอาไว้ในถังสีกระเจี๊ยบพันธุ์ดกพิเศษของพี่ต้อม ต้นนี้ รู้สึกว่านานแล้วนะคะ หลายเดือนมากแล้วเก็บกินได้ทุกวันเลยค่ะ นางดกสมชื่อดกมากๆ อร่อยค่ะ เมื่อก่อนบีไม่ชอบกินเลยนะคะ เพราะว่ามันจะมีความเมือกเมือกอะไรแบบนั้น แต่ว่าตอนนี้คือเก็บกินได้ทุกวันเริ่มจะชอบแล้วค่ะ ผักโขม ผักโขมและตรงนี้เป็นต้นบอนค่ะ แล้วก็มีต้นบวบด้วยนะคะ ดูความสมบูรณ์ของเขาค่ะ ต้นสมบูรณ์มาก ใบใหญ่มาก รอกินผลค่ะ รอผลผลิต สภาพแปลงผักที่โดนพายุค่ะ ไม่มีอะไรเสียหายมากมายนะคะ ก็พอได้อยู่ค่ะ พอมีให้เก็บกินอยู่ค่ะ นี่ก็ต้นกล้าของแมงลักค่ะ แล้วก็จะมีขมิ้น พริกขี้หนูสวนค่ะ ตรงนี้ ต้นแมงลักจะขึ้นเยอะมากเลยนะ ตรงที่ต้นของกะหล่ำปมม่วง เดี๋ยวบีก็จะมาย้ายค่ะ ต้นแมงลัก เพราะว่าเดี๋ยวพอเขาโตเขาก็จะบังต้นกะหล่ำม่วง ต้องย้ายออกค่ะ เดี๋ยวมาย้ายใส่กระถาง บีต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจบีค่ะ ขอบคุณค่ะ